คาถาครูบาบุญชุ่มนมันมสการพระพุทธเจ้านะโมตสัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตสัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองท้าสะขาสะมังวิสาตูท้าสะขาสะมังวิสาตู ทสาขาสะมังวิสาตูสาธุสาธุสาธุทสาขาสะมังวิสาตูท้าขาสะมังวิสาตูทสาขาสะมังวิสาตูสาธุสาธุสาธุท้าขาสะมังวิสาตู ทาสะขาสะมังวิสาตูทาสะขาสะมังวิสาตูสาธุสาธุสาธุ